เฮ้ย เฮ้ย เสร็จหลานอินข้าตกใจหมดเลย
อืม
มาได้ยังไง
วันนี้อาจารย์เฝ้าดูข้าฝึกวรยุทธ์ทั้งวันข้าอยากมาดื่มกับท่านเพื่อผ่อนคลายแต่ท่านกลับไม่อยู่น่าเบื่อชะมัดเลย
เออ
ท่าน ไปหอคณิกามาเหรอ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิดนะ
จริงด้วยกลิ่นน้ำปรุงเข้าจมูกสายลมพัดก็ไม่จางหายไปหอคณิกามาแน่
ไม่ใช่หอคณิกาเป็นหอร้อยบุปผาเอาไว้ฟังเพลง
ข้ายังได้ยินมาว่าอาจารย์อามีแม่นางที่ชอบมากอยู่ แต่แค่พริบตาเดียวก็ไปเที่ยวหอคณิกาแล้ว อาจารย์อาคงไม่ได้ชอบแม่นางนั่นเท่าไหร่นะ
เจ้าอย่าพูดสีสัวนะศิษย์พี่รองพาข้าไปต่างหากก่อนข้าไปยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นที่แบบไหน
ก่อนไปท่านไม่รู้แต่พอไปแล้วยังไม่รู้อีกเหรอกลิ่นเครื่องประทินโฉมหอมฟุ้งจะต้องอยู่ที่นั่นครู่ใหญ่แน่เลย
อยู่ที่นั่นครูใหญ่จริงๆ แต่หลังจากนั้นฮูหยินเหลยก็ตามมาแล้วสหายข้าก็ได้พบกับแม่นางคนหนึ่งหลังจากนั้น เฮ้ยดันอธิบายไม่เก่งซะด้วยสิ
ปั้นน้ำเป็นตัวนะสิ
เออ ใช่ ข้าไปหอคณิกาแล้วยังไงเหตุใดจะต้องโมโหด้วย
ข้าโมโหเหรอ ที่ข้าโมโหนั่นก็เพราะข้าฝึกยุทธมาทั้งวันแล้วท่านกลับออกไปสุขสำราญข้าไม่มีความสุขมันผิดด้วยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวศิษย์หลานอินฟังข้าก่อน อุ้ย
หน้าไม่อาย
ข้าไปทำนางโมโหตอนไหนเนี่ย โอ้ย
มาสืบข่าวเย่ติงจือไม่ใช่เหรอ เหตุใดถึงไปทะเลาะกับเขาอย่างไม่มีเหตุผลเช่นนี้ได้ แถมยังตบหน้าเขาด้วย ช่างเถอะ หาโอกาสติดต่อชีเสวียนดีกว่า